สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire แพทใหม่นะครับมา อัปเดตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังฮะ เข้าได้กันปกติไหมถ้าใครเข้าเล่นได้แล้วก็กดไลค์รายงานตัวนิดนึงนะครับ ด้านขวานี่อะไรครับเนี่ยตู้ม่วงใช่ไหมด้านซ้ายนี่ AirDrop ส่วนข้างหลังนี่เครื่องบินพร้อมจะบินขึ้นไปเสิร์ฟความเกลือให้ทุกคนแล้วอะเฮือ patch ใหม่เนี่ย GM เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปีศาจวุ่นวาย Free Fire เทพซ่านะครับมากิจกรรมจะเริ่มในอีก 5 ชั่วโมงครึ่ง มีของอะไรแจกด้วยเนี่ย ถ้าเต้นเคียว แพ็กเสียงเหรอ
ไม่ต้องเครียดผ่อนคลายหน่อย
ไม่ต้องเครียดผ่อนคลายหน่อย จริงๆก็ไม่ได้เครียดหรอก patch ใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเค็มมากกว่า สำหรับรายละเอียดใน patch ใหม่นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้ด้วยตัวเองเลยนะ เนี่ยมันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีทั้งในโดดร่มแล้วก็ใน 4v4 นะฮะ ส่วนวันนี้นะครับที่ผมจะพาไปดูอย่างแรกเนี่ยก็คือของที่ผมรอคอยมาตลอด 3 เดือนนะครับ นั่นก็คือ แตนแตนเตน ชุดโกรยันนั่นเองนะครับโหเดี๋ยวนี้มี artwork สวยๆให้ดูด้วยนะเนี่ยนี่รับพนักงานกราฟิกมาใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวนี้ทำรูปดูดีนะครับ เวลามีกิจกรรมต่างๆ ก็เป็นชุดในตู้โกรอยันนะครับ อีกหนึ่งตู้สุ่มสำหรับสายฟรีที่มีมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกของเกมเลยนะฮะ เป็นตู้ที่ใช้เวลาเปลี่ยนของรางวัลนานมากเนี่ย ถ้าเกิดหมดรอบนี้ก็ต้องรออีก 84 วันเลยนะ คือที่ผมรอไม่ใช่อะไร ผมอยากจะเอาเหรียญล้านกว่าเนี่ยมาสุ่มให้หมดสักที ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เหรียญที่เก็บได้มาเนี่ยแทบจะไม่มีค่าอะไรในเกม Free Fire เลยนะครับ ตั๋วก็มีอยู่ 547 ใบจะหมดไหมเนี่ยเหรียญ ชุดอะไรครับเนี่ยแพ็ค chili chili อ่ะน่าจะเป็นชุดที่เกี่ยวกับพริกนะครับ ใครชอบเผ็ดๆเนี่ยก็คงต้องชุดนี้แล้วแหละ ในตู้มีอะไรบ้าง นอกจากชุดแล้วก็ยังมีอาหารหมาด้วยนะครับ เอาไว้ให้ใครกินครับเนี่ยแม่สายฟรีนี่มีค่าแค่ชุดกับอาหารหมาใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกปืนเช่านะครับ24 ชั่วโมงซะด้วย อย่างอื่นไม่ค่อยน่าสนใจ วันนี้เลข lucky เดิมเนี่ยมีอยู่ 55 นะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะจบที่เท่าไหร่นะ ปั๊บที่ 1 มา ปั๊บที่ 2 มา ปั๊บ3มา 4 มา 5 มา รู้สึกว่าจะเกลือทุกรอบ เดี๋ยวผมไปเร็วเลยละกันนะครับ6 7 8 9 สุดยอดไปเลย ได้แล้วนะครับ 9 รอบเอง เฮ้ยใช่น้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย คิดว่าจะโดนหลายร้อยใบ อาจจะเป็นเพราะเลข lucky ผมสูงอยู่แล้วด้วยแหละนะครับใครที่สุ่มเจ้าตู้นี้แล้ว โดนตั๋วกันไปคนละกี่ใบ เลข lucky จบที่เท่าไหร่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ รอบนี้ชุดก็ดูน่ารักดีนะครับเป็นแฟชั่นผู้หญิงชุดกระโปรงสั้นด้วย1เซตเนี่ยก็จะมี4ชิ้นนะครับผู้เล่นเก่าผมเชื่อว่าบัตรกับเหรียญเนี่ยน่าจะเยอะกันทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดแล้วแหละ3เดือนมาทีก็กดให้คุ้มนะฮะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับโดดร่มเกมแรกของเพจใหม่วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างพร้อมแล้วก็ไปกันเลย let's go เฮ้ยแต่ห้องรอขึ้นเครื่องทำไมไม่เปลี่ยนครับเนี่ย
Nope.
ปกติมันจะเปลี่ยนนะเวลามีอัปเดต patch ใหญ่ทีนึงมันจะเป็นบรรยากาศแต่ละธีมแต่ละ patch นะครับหลังๆมานี่คือไม่เปลี่ยนเลยใช้เป็นบนเครื่องบินยาวเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
GM
สู้อย่างมีสไตล์
มาอยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะครับเครื่องบิน patch ใหม่ลำใหญ่ๆตายทุกคน สังเกตบนตัวเครื่องนะจะเป็นรูปปีศาจชู4นิ้วปีศาจบอกว่างวดนี้ออกเลข4แน่นอน มาครับลงกันที่เมืองพีคนะครับดูบรรยากาศบนท้องฟ้าสักก่อนนี่ หิมะหายไปแล้วนะครับ อะไรนะเพื่อนบ่นอะไร บ่นอะไรไม่รู้งุงงิงมุงมิง บรรยากาศก็ดูสะอาดกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราอยู่กับหิมะมา3เดือนแล้วไงพอหิมะหายปุ๊บนี่ดูโล่งเลย เก็บปืนแป๊บเฮ้ย ประเดิมก่อนเลยศพแรกสำหรับแพทใหม่รอบนี้
Easy.
นอนโมโคแต่งตัวมาเต็มยศเลย เดี๋ยวนี้ก็คือถ้าไม่ได้ใส่ชุดตัวละครเนี่ยมันจะมีชุดเริ่มต้นให้เลยสำหรับแต่ละตัวนะครับถือว่าดีนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ไม่มีทางได้ใส่หรอกชุดโมโคเนี่ยมันจะเป็นชุดไก่แทนไอ้เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นน่ะ วันนี้กดสุ่มมานะครับมีแจ็คกี้แล้วก็เหม็นหมี แล้วก็นิกกี้ มากัน4คนเลย ระวังตัวด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ตอนนี้ขอฟาร์มปืนก่อน แต่ตอนอยู่ในบ้านดูไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าในบ้านมันไม่มีหิมะตกไงต้องอยู่ที่โล่งๆถึงจะเห็นความแตกต่างเฮ้ย โอพี่ก้า
Double kill.
เดินชิวจัด ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย เป็นคนที่ไหนอ่านชื่อไม่ออกเลย
Triple kill.
เซิร์ฟไทยของเราก็รู้สึกจะมีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาเล่นผสมกันด้วยนะครับก็จะมีลาวกับพม่านะเท่าที่ผมสังเกตเพราะว่าบางตัวอักษรเนี่ยผมคุ้นๆแต่ผมอ่านไม่ออก แต่ถ้าเป็นคนต่างประเทศเขาก็จะไปเล่นพวกแบบเซิร์ฟบังเซิร์ฟอินโดอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเซิร์ฟนอกเห็นเขาว่าของถูกกว่าด้วยแต่เซิร์ฟนอกคนน่าจะเล่นน้อยกว่าไทยนะครับของเขาก็เลยถูกกว่า คนไทยเนี่ยเล่นเยอะจริงของมันก็เลยแพงไงแต่ตอนนี้เริ่มถูกแล้วเพราะว่าคนเล่นน้อยลง เฮ้ย
Quadra kill.
เรียบร้อยเพื่อน
โอ้ย ชุบด้วย
เหม็นหมีบอกว่าชุบด้วย เหม็นมากไหมเหม็นหมี ตรงสระว่ายน้ำน้ำแข็งก็ละลายแล้วนะครับกลับสู่ความปกติอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศแห่งความหนาวเย็นได้หายไปแล้วสินะ เฮ้ยยิงอะไรกัน ขอเล่นด้วยนะ ล้อมล้อมล้อม
Dominating.
หิมะก็หายไปแล้วนะครับพื้นสนามหญ้าก็กลับมาแล้วแต่เมืองพีคเก่าเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับมา เฮ้ยข้างหน้า
Wipeout.
ไปอีกหนึ่ง น้องแม็กอยากได้เมืองพีคเก่ามากกลับมาทีเถอะ GM รู้ไหมว่ามีหลายคนรออยู่นะผมคิดถึงเมืองพีคเก่าคิดถึงห่วงยางคิดถึงบ้านทะลุนะครับหลังคาทะลุอันสุดแสนจะคลาสสิกเอาออกไปทำไม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูที่ตู้นะครับแพทเนี้ยเขาแจกกุญแจคลังแสงฟรีด้วยนะ
ไปที่คลังแสง
ไปที่คลังแสงอ่ะเฮือก็คือมากดรับจากในตู้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เอากุญแจอันเนี้ยไปเปิดที่คลังแสงคลังแสงก็คือไอ้บังเกอร์นั่นแหละเดี๋ยวพาไปดู วันนี้อยากเล่น VSS นะครับเดี๋ยวไปดูซิในคลังเนี่ยมันจะมีหรือเปล่าปกติมันจะแขวนอยู่ที่ผนังนะ เนี่ยคลังแสงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ VSS ฉันมีไหมสักกระบอกหนึ่ง โอ้ไม่มีเลยตู้นี้เดี๋ยวเราไปดูอีกตู้แล้วกัน นอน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  แล้วมาคนเดียวด้วยนะรถนั่งได้4คนรีบมาก่อนเดี๋ยวโดนแย่งปืนมีไหมครับตู้นี้ VSS ของแร อุ้ยไม่มีหรอ ทำไมวันนี้มันหายากตอนเราอยากเล่นไม่มีคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปดูตู้อื่นคือถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยกุญแจมันจะหายไงอันนี้เรายังไม่เจอปืนที่จะใช้เอ้ยใครก็มาวิ่งตัดหน้ารถ น้องก๊อต เอ้ย
Rampage.
น้องก๊อตกับ K150 น้องเขาได้ยินเสียงรถนี่วิ่งออกมากลางถนนเลยนะน่าจะไม่เคยเห็นแน่นอน มาดูรถ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นนะครับ2ตู้นี้ไม่มีปืนที่ผมอยากเล่นเลยนี่ผมก็เรียกบังเกอร์เป็นตู้เลยนะเนี่ย มันต้องเรียกว่าอะไรบังเกอร์นี่มันต้องเป็นฐานทัพใช่ไหม นอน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 นี่บีบแตรเรียกด้วย ลัมโบซิ่ง แต่ดูตู้นี้ซิเพื่อนๆมีไหม VSS ฉัน มีเป้าแจ็คกี้ขอกระบอกหนึ่ง เฮ้ยมีนี่ไง VS1 จัดมา สลับสับปืนเล่นบ้างนะครับ
คิวคูลดาวน์อยู่
VS เป็นปืนที่ช่วงหลังๆผมเล่นน้อยสุดเลยนะมันยิงคนไม่ค่อยตายมันได้แต่ตอดตอดแบบคันๆน่ะ แต่นานๆเล่นทีก็มันดีเหมือนกันโดยเฉพาะเวลาไปกับตี้นะครับเอาไว้ยิงป่วนเมือง เดี๋ยวแวะซื้อของแป๊บ วงเจ็บไหมเนี่ย
คิวคูลดาวน์อยู่
ซื้อชิปอัปเกรดก่อนเราจะอัพขึ้นเวล3แล้วใครเข้ามาวิ่งอะไรขอบวงครับเนี่ยลูกศรขึ้น ไม่เข้าวงเหรอน้อง นี่แน่ตายซะเอา แจ็คกี้ลาดอ่ะโห ไปแล้วแจ็คกี้ปัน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  รีบไปก่อนจะตายวง เจอกันข้างในนะเพื่อนไปแล้วจ้า งัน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 งอน ดูบรรยากาศรอบๆมันสะอาดตาขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อก่อนเราขับมาเนี่ยจะขาวโพลนเลยนะหิมะไง ตอนนี้หิมะหยุดแล้วก็คือกลับมาเหมือนเมื่อก่อนอีกรอบนึง ใครข้างหน้าเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยหน้ารถ นี่แน่มาวิ่งอะไรเนาะ วิ่งเป็นนินจาเลยนี่น่าจะบอทนี่ตายปุ๊บจะกดไลค์ขนาดบอทยังกดไลค์อ่ะแล้วทำไมคนดูไม่กดบ้าง เดี๋ยวแวะดูที่โซนหอก่อนนะครับมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างสำหรับแพทนี้ เฮ้ยยังไม่มีคนมานะเนี่ยไอ้ตู้เบิกเหรียญยังอยู่เลย นะครับขึ้นบันไดซิ จริงๆโซนหอก็ไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าส่วนที่มันเป็นอาคารสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันจะเหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนแค่ตรงพื้นน้ำแล้วก็พวกต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันจะเป็นหิมะคลุมนะครับ
Okay.
โหเพื่อนก็มาไวเหมือนกันนะเนี่ยเหม็นหมี นายแว้นมาใช่ไหมเฮ้ยมีเสียง คนขับรถ ลั่นเลยเนี่ยเสียงท่อ ท่อลั่นนะเรา ขวัญมันไก่ อย่างว่าขวัญมันไก่ น่าจะชอบกินมันไก่นะและชื่อขวัญเลยตั้งชื่อขวัญมันไก่ และนี่ก็คือชุดใหม่โกรอยัลพริกเผ็ดจี๊ด ก็เป็นชุดออกโทนสีแดงส้มสีเดียวกับธีมของแพทอัปเดตนี้เลยนะครับ เฮ้ยข้างหลังมีคนเพื่อนเดี๋ยวขอแอคท่าจบแป๊บหนึ่ง เฮ้ยวิ่งมาอย่างนี้ มันท้าทายลูกปืนนะ เก่งเศษ ต้องอ่านออกสำเนียงด้วยเฮ้ย สวยเพื่อน ไปเข้าวงกันเถอะ แล้วแจ็คกี้ขึ้นไปทำอะไรราวสะพานน่ะอย่านะเฮ้ยอย่าเด็ดขาดอย่าโดดเหรอไม่อย่าช้า แล้วมายิงอะไรตรงนี้สาวแม่จะเหนียวซะหน่อย อุ้ย แจ็คกี้ Help me please มาด่วนเลย ไม่น่าห้าวเลย จะเปิดเขาโดนเขาเปิดล่วงซะงั้น เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่ายิงรถพี่น้อง รถพี่หลายร้อยล้าน มาเร็ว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 ทันอยู่
คิวคูลดาวน์อยู่
สวย ดึงก่อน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 
ขอบคุณนะ
มาอย่างหงลงอย่างแมวอีกแล้ว แถวนี้มันตึงนี่หว่า เปิดก่อนได้เปรียบ อุ๊ย เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ไงได้เปรียบเลยเนี่ย ได้นอนเลย ล้มแล้วล้มอีก ล้มอยู่ล้มต่อ นอกวงคนหนึ่ง ล้ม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 
Killing
ขวาตาย ซ้ายสลบ ลัมโบผมพังเลย ติดเล่นไปหน่อยล่วงซะงั้น เฮ้ย
Killing spree.
มัวแต่ดม ดมอะไรอะเพื่อน เพื่อนดมอะไร ดมหมอกหรือเปล่า หมดยังก็ไม่รู้นะ ระวังตัวด้วย ซ้ายขวาด้านหลัง เฮ้ย หมดตีนั้นหนอนนอน เมื่อกี้มีรถขับอยู่ดีๆไม่ชอบไง ชอบวิ่ง วิ่งไกลเลยทีนี้ เฮ้ย เหมือนจะเจอของดี Free Fire กระบะซิ่ง นี่เดี๋ยวให้ดูอะไร อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ใน patch อัปเดตนี้เลยนะครับ กระบะซิ่งสามารถนั่งข้างหลังได้แล้ว นี่ โชว์นั่งหลังไปหนึ่งที อ้าว แจ็คกี้ทำไมขับอย่างงี้ ตอนนี้ปรับใหม่แล้วนะครับ กระบะเมื่อก่อนจะนั่งได้แค่ข้างหน้า2คนใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็คือนั่งข้างหลังได้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดแล้วใน patch อัปเดตนี้นะครับ ถ้าเกิดมาเต็มรถเนี่ย ขับไปไล่ชาร์จคนอื่นน่าจะเพลิน เฮ้ย ใครวิ่ง อุ้ย โดนถังระเบิด มองไม่เห็นเลย คาถาบังตา นินจาพางหมอก กำลังอ้อม ตะกี้ ไหวเปล่า กี่คนนะเฮ้ย หมาอ้วง ขวามี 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 ตีเขาเลยเนี่ย หลังกล้อง หลังกล้อง สวย คาจีมิจู ชื่อแต่ละคน อีกคนนึงอยู่ข้างบนหอดูดาว โซนนี้ไม่ได้มาจบนานมากเลยนะ หอดูดาวเนี่ย นานๆจะหลงมาสักทีนึง หน่อยแน่ผีกระสือหลบกระสุนอย่างนั้นเหรอ
Team Wipeout.
เรียบร้อย เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยไอ้นี่ยิงได้รีบซ้ำเลย โหดจังครับเพ่ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ ไม่ต้องแอบมัวแต่ดม ไอ้แก๊งมัวแต่ดมมาเกิดตรงนี้นี่เองอ๋อมันมีตู้ชุบอยู่ไง หรือว่าเมื่อกี้โอเลออนจะเป็นคนชุบ โธ่ไม่น่าเลยตีผมเห็นกันอยู่หลัดๆเผยทีไปยกตีเลยเหรอครับเนี่ยสภาพ และใครเขามาลุกๆนั่งๆอะไรนะฮะ หัวลั่นไปคามิชเคียว เสียงตอนจบเกมก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะ แพทนี้โดยรวมของใหม่ก็ถือว่ายังอัปเดตไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอัปเดตเล็กๆเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยนะฮะแต่ก็มีอะไรใหม่ๆให้เราได้เล่นพอสมควรเหมือนกันอ่ะยังไงลองเข้ามาทัวร์ดูแล้วกันนะครับแพทใหม่ปีศาจวุ่นวาย